สวัสดีครับพี่น้องครับผมนางวนกวี ศรีวิชัยวันนี้เราอยู่กันที่หอศิลป์หนังตะลุงจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เรามากัน ด้วยช่องวาระหนึ่งวาระแรกก็คือ พิธีปลุกเสกตาล้ำนะครับตอนนี้กำลังทำพิธีปลุกเสกตาล้ำอยู่ใครมาตอนนี้ก็ทันแต่ว่าเชื่อว่าคลิปนี้ลงน่าจะไม่ทันแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวให้เลยเจ้าของสถานที่นาเล็กยืนอยู่ตรงนี้ ลองลาวอภินิหารจากเรื่องอะไรนั่นนาเล็กอภินิหารตาล้ำที่ว่าด้วย
โอ้มากนะ
มาว่าไง
คือใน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 กลุ่มของคนที่เข้ามาช่วยนะมันยังก็นี่ว่าปืนโมนันซ่าปะเนี่ย
อ่า อ่า
อ่าไฟปุตตะคมอะไรพวกนี้คือจะเกี่ยวข้องเรื่องของปักเขืองนะ
อ่า อ่า
ก็คือมันมันแต่แรกเนี่ยมัน ปืนโมนันซ่าเนี่ยอะไรที่ตำล่าปะเนี่ย
อ่า
มันว่ามันไม่รู้ทำปืนยายช่วยนะ
อ่า
ยายช่วยมันเอาเงินนั่นก็มันเข้าบูชาตาล่ำไปหลุมแรกเลย
อ่า ครับ
บูชาไปแค่รู้สึกว่าแปดองค์เท่าว่า
อืม
บูชาซึ่งพอมันเอาไปแล้วเนี่ย มันจะมีจะมีอยู่ไล่ๆเหตุการณ์นะนะ
ครับ
เหตุการณ์แรกคืออันนี้ เราจะเรียกว่าเออโปรปากโปรยก็ได้นะเรียกง่ายๆนะเราเรียกว่าปากโปรยนะ
อ่า อ่า
ก็คือ มันต้องไปถึงบ้านที่นี่ทำมันยีนอน
อ่า
ปล่อยนอนกับเมียว่าเออนอนไหนแล้วแล้วปีเออวันเนี้ย
อ่าครับ
ตึงมาเออเดี๋ยวถ้าสู้สู้นอนกับอ่าไอ้ล่ำไปก่อนตา
อื
เออเราไม่นอนก่อน
ม อืมครับ
นานปะนาน
ครับ
ตึงกับมันก็เมียนอนตึงมันก็ มานั่งเล่นสักพักก็ก็ต่อเราไปนอน
ครับ
แต่เราไปนอนนะนะ มันก็ธรรมดาใช่ไหมพวกเมียมันก็ต้องมีอะไรกัน
อ่า
แต่ว่า พอเสร็จแล้วมันผิดปกติตรงเดียวมันว่ามันว่าพอว่านั่นว่าเออมันรับไปตื่นพอลุกขึ้นมาถึง
อ่า
มันว่าตีข้าเนี่ย หน้าเมือกเพ่
อื
ถึงมันว่ามันไม่ฉายแล้ว
ม อ่า
ไม่ถึงกับเป็นพนัน
อ่า
ถึงเมียมันว่าเอออะไรอยู่ต้นวะ
อ่า
ตะครกนี่อะไรแบบเนี้ยมันว่าเมียว่านะ
อ่าอ่า
ถึงอีกเรื่องก็ จากอีกหลายหลายคนมันว่าเน้นไพ่แบบเนี้ย
ครับ
เน้นไพ่มันก็โดนเรื่องนี้เหมือนกันแหละ
อืม
คือมันว่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ยซึ่งมันบอกนี่ว่า
อืม
มันไม่ฉายแล้ว
อืม
นายเกี่ยวโยงกับเรื่องของตาล่ำเหลือแล้วไม่จ่ายนั่นแล้วแบบเนี้ยมันว่าไม่ใจวิสัยของมันเลยเสียเป็นบนันเนี่ยมันนองคลองเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อ่า
อ่าคนนี้เราเรียกกันว่าเสียนคลองเลยคนนี้นะ
อ่า ครับครับ
เออเนี่ยนี่นี่คนนี้ก็เหล่าได้ประสบการณ์ตาล่ำเนี่ยนี่ก็พบมาแล้วเรื่องกาค่ายอะไรอร่อยอะไรของเขา
อ่า
เนี่ยผมหมูจานนี่ผมเป็นนะตรงนี้
อ่า อ่า
อ่าเนี่ย
เราตั้งกันนี่ผมจะไปใกล้ก้องนี่แล้วแต่ยวนแป้งของผมจะใกล้เม็ดตุก
อ่า
ทุกวันเลยแต่ของเปื่อนก็ไม่รู้ของผมผมมองว่าแต่ละเมื่อจะใกล้ก้องนั้นหมดก่อนจะหมดตุกตีจะหมดเรือผมรถรถโปประจำ
อืม เริ่มเริ่มนั่น
ตาตาใกล้ดีแต่ผมผมก็ ตีตามไปไหนนั่งเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
ซึ่งมันความผูกพันอยู่แล้วกับนั่งแต่ลุง
อ่าในการการแรกมาอยู่ในไส้เลือดอยู่แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเรามีมีมีเมื่อว่าอ่าเน้นไฟเราเรียกกันว่าเน้นไฟอันนี้ก็มีประสบการณ์ไปเรื่องของตาล่ำเนี่ยซึ่งก็เลยเนี่ยจำเป็นเราก็จะบอกว่าเป็นแบบนี้เราก็ต้องต้องทำขึ้นมาเสร็จแล้วแหละ
ครับครับ
ล่านี้ใช่ไหมพอเราตั้งแล้วว่าล่าเนี่ยเราให้อ่าสองอาจารย์
ครับ
ก็คือสายฉังกับสายนั่ง
ครับ
ได้มีอ่าตีผัก แล้วก็ให้ตาล่ำ ได้มีได้อยู่แค่นี้ได้มีคนเดี๋ยวมากราบไหว้บูชาอะไรได้แบบบางครั้งบางคราวเอ้ยไปนาโคก็อาจจะไกลไปไม่รู้แองมั้งแต่ถ้าว่าพอเป็นในในว่าสิ้นนางลุงแบบเนี้ย มันจะเป็นจุดย่อยที่สามารถมาได้แต่ว่ามันแก่ตะกี้แก่กับตัวเมืองเดินทางง่ายอะไรแบบเนี้ยนะ
อย่างก็คือตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้แล้ว
นั่นแหละเป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไปก็คืออยากรู้ว่าเออตาล่ำเนี่ยอ่า ไอ้ก็เรียกว่ามี แต่เขาว่าเออข้อได้นะข้อได้ไหว้ก็ดีเนี่ยก็ลงแล่ลงข้อกันแล่ว่าผู้หวานก็น่าจะไม่ผิดหวังกันแต่ละคนนะ แต่ผม
ก็ขึ้นชื่อว่าลูกหลานชาวใต้นะ
อ่าถ้าว่าลูกหลานชาวใต้คือต้องต้องรู้จักแหละคำว่าตาล่ำหรือไอ้ล่ำมันเนี่ยก็คือข้องข้องเป็นตัวตลกเอกข้องปัตตลุงแล้วก็เป็นตัวตลกเอกข้องนั่งพรหมหน่อยตะลุงซากลนะนะแล้วก็ลงแล่ ลงห้าเช้ากันแล่ แต่ว่าอย่าไปห้ารุนเล็กๆนะแต่ว่าอย่ามีนัก
นี่เรามาทำนางเบิดนางเบิดคนนึงที่ว่าจะอยู่ที่นางตะลุงมาตั้งแต่แรกว่าแรกแรกเริ่มเลยไหมเบิดตั้งตั้งตั้งแต่ตรงไหนอ่ะ
ผม
อยู่อยู่นู้นเลยไหมตอนนั้น
ผมอยู่อยู่ที่นู้นเลยครับ
อ่า
ถ้าประสบการณ์เกี่ยวตาล่ำนี่
อ่า
ผมนี่มาอยู่กับนาเล็กตั้งแต่ปีห้าสี่ก็เริ่มจากว่าเรียนนาฏศิลป์พัทลุง แล้วก็พอหลังๆนี่มาอยู่บ้านนาเล็กทุกวันคืออยู่ห้อมาเอออยู่ห้อหน่อยว่าอยู่ห้อสิ้น ก็เลยพอมาอยู่ทุกวันแล้วก็ช่วงนั้น ก็ป้าเจี๊ยบซ่อนในถาซี่ป้าเจี๊ยบซ่อนในถาซี่ก็พอผมอยู่ห้อสิ้นก็นาเล็กว่าเบิดมาอยู่นี่เลยแต่แล้วมันนี่ไปมาไปมาทุกวัน
ก็คือมากินนอนอยู่นี่เลย
กินนอนอยู่นี่เลยนาเล็กว่าแต่ว่านาเล็กชวนเป็นปีนะไม่มายายอยู่ช่องท่าโม่เลยแกนู้ เพราะว่าเราโกนไหนนั่งกินนักกู้เก่งใจโอ้ข้าง
อ่า
ก็ที่นี่พอมาอยู่ว่าที่นี่ ก็ด้วยความเราอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีอยู่วันเพราะมันนั่งถาซี่นาเล็กก็ทำรูปนั่งเลยทั่วทัด ก็มันเป็นกิจกรรมที่ ป้าเจี๊ยบเนี่ยพอเด็กอยู่มาสมนั่งมั่งทำรูปนั่งกันมั่งเนี่ย นาเล็กนี่จะให้ป้าเจี๊ยบทำรูปนั่งเอ่อทำทำกับข้าวเลี้ยงเด็กทุกวัน ก็ป้าเจี๊ยบข้าวอยู่ในครัว พอข้าวอยู่ในครัวปั๊บ วันนั้นป้าเจี๊ยบวีดไหว กรีดออกมาจาก ในครัวแล้วก็วิ่งออกมา วิ่งออกมาถึงไอ้นี่ก็มามาก้อนนาเล็กแล้วก็โรงโรงอย่างแรงด้วย ถึงไอ้นี่แกห่อปะเนี่ยป้าเจี๊ยบนี่แกเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไม่รู้ว่าหัวใจโตอะไรทักอย่างก็โรวนกลัวแกช็อกไอ้โบไอ้บีดโบนี่มันนี่มันก็วิ่งไปเราหนูว่าอู้วนข้าวหลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านนั้นพบงูบ่อย ก็มาถึงกัน นาเล็กท่ามป้าเจี๊ยบก็ไม่ได้ความจนไปเล่ที่จนไปเล่ที่จนไปที่แต่ตรงนั้น นาเล็กว่าตรงไหนเขตู้เขตู้ฉันซ่องนั้น ต้องป้าเจี๊ยบก็พูด จนเฉียวโมงนึง ท่ามท่ามเข็นเข็นกับข้าวเขาจงหยุดทำไปเลยนะ
คือ
เราก็เหนื่อยเพื่อไอ้แต่แกกันเรานึกเอ็นดูว่าแกชอบเสียก่อนไหม อย่าดมอย่าเร่ยผัดเวียไปเจี๊ยบตามไปตามมานี่ แค่ว่าในขณะแกทำกับข้าวนี่มันมีไอ้ร้อยตัวเดียวใหญ่โตมาเดินนี่คือทั้งหมดว่านี่
อ่า
เอ่อหลังคานะพี่รนควาน
อ่า
เดินต้นมาบรรลุเลย เลี้ยบมาเลยกับหลังคา
อืม
เดินมาแกก็บอกแกตกใจแกวิ่ง
อืม
วิ่งทีนี้มาวิ่งตามพอแกหันหลังอย่างเห็นเลย
อืม
ที่นี่ ก็ นาเล็กว่าไม่มีเคยนอกจากตาล่ำ
อืม
ตาล่ำแน่นอน
แต่ว่าในการมาของตาล่ำแกก็เหมือนมาบอกให้รู้แค่นั้นนะนะว่าแกอยู่ที่นี่อยู่อะไรประมาณนี้นะหมายว่านะ
ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ในห้องเนี่ยแต่ก่อนสมมติว่ามันเป็นสองล็อกนะห้องที่
อ่า
ล็อกนี้เขาจะตั้งตาล่ำแต่เด็ก
อ่า
ซึ่งในล็อกนี่มันจะมีห้องอยู่ห้องนึง
อ่า
ซึ่งทีนี้ไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยมามาข้อพักอาศัยนอนอยู่แค่ในห้องเนี้ย สี่คนคืนนั้น
อืม
สี่คน ก็ทีนี้มีคนนั้นไปเห็นว่าในห้องนั้นตอนนี้นอนอยู่ที่คนนั้น
อืม
ตาล่ำนี่กำลังเดินข้าม
อืม
คนสี่คนแต่ตาล่ำมันเดินข้ามเขสามคน
โอ้
สรุปว่าว่าจาวันนั้นคนที่ตาล่ำไม่เดินข้ามมัน
อ่า
ไม่รู้ทุกรถชนว่าปันปลื้อนี้แหละ
โอ
มีเรื่องให้เจ็บตัว
้
ครับ
คือคือคือประมาณว่า อนุมานว่าทั้งสี่คนนั้น
ครับ
ก็อยู่ในกรอทั้งสี่คนแต่ตาล่ำข้ามสามคนนี่คือกระปอนกรอไปซ้ำอีกคนหนึ่งก็ก็ยังยังต้องรับกรอตรงนั้นไป
ครับ ครับ
จริงๆงั้นเรื่องราวตำนานของอาจารย์พรหมหรือว่าเรื่องราวตำนานของตาล้ำหรือว่าตีออดสิ้นที่ อภินิหารที่มันเกิดขึ้นนั้นยังมีมากแต่ว่าพอดีแสงมันเริ่มมด <laughs> ไม่ใช่เริ่มมดเลยแสงมันมดเลยมันขำเลย เออเดี๋ยวคอยคอยไปไปหาตีนางลาวเดี๋ยวให้น้องเบิร์ดไปกินข้าวก่อนปลานู่แต่ช่วนช่วนเรานี่ปลานี่เราไปเล่ในครัวก่อนวะ ทำอะไรได้อยู่นี่ อันนี้คือขั้นตอนกระบวนการใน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 
อ่าบรรจุภัณฑ์กับบรรจุภัณฑ์
ในครับ อ๋อนี่บรรจุภัณฑ์อะไรนี่ตอน
ยาลม ยายาอ้อม
อ๋อ
เอ่อบรรจุภัณฑ์ผมเจอมา
อ่า
โลงไม่ยังไม่ผมกว่ากวดยีดิบนี่ครับ
เออ <laughs> ไม่อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งอย่างของอาจารย์ปลอมเออเป็นอีกหนึ่งอย่างของอาจารย์ปลอมอ่าอธิบายอีกทีว่านี่คืออะไร
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ ไอเนี่ยคือ อันนี้คือยาลม
อ่า
ยาหอมชนะลมยาลมหนังพร้อมยาลมสิบสองจำพวก
อ่า อ่า
แต่แรกเด็กจะไม่เราเด็กๆเนาะ
อ่า
ขวดสิบบาท
อืม
ขวดสิบบาทแล้วก็เคยคุณขวดสิบห้าทีนึงแล้วก็
อืม
อันนี้ผมเคยขวดยี่สิบ
อืม
นะครับเพราะว่าไม่อยากจะใกล้ขวดยี่สิบมัน
ปันเบื่อ
อยากได้กำไร
อ๋อครับเออ
มาก แล้วก็ปริมาณไม่ต้องแรงถึงครับ
อ่า
น้อยกว่าเดิม
เออ
นะครับเธอก็เธอไม่เธอก็ผมไม่ว่าได้
เออ
คือได้ไล่คนท่ามากันก็เลยจัดให้
<laughs> อ่าเพราะว่าตั้งแต่อาจารย์ปลอมเสียชีวิตไปนี่ก็ห้าสื่อยาก
ครับ
อ่าในยารุ่มอาจารย์ปลอม
นั่นคือยาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเชื่อเรื่องเชื่อ
ยืนยืนขึ้นเลยที่ยืนเลยที่เรือเรือ
อ่า เกียร์ตัวอย่าง
อันนั้นอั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 น
อ่าไอ้นี่อันนี้อาจารย์ปลอมแกมปลีไปอีกนึงไม่ใช่มัน
อ่า อ่า
คนไร ไม่ต้อง
นี่
ไม่ต้องตกใจ
นี่นั่งเกียร์อ่าซ้อตะลุงบัณฑิตอ่านี่ไหนนั่งพี่ตรงนี้
ประชาสัมพันธ์ว่านะ
อ่า
ชมเราเตือน ปันนี้เลยครับ
อืม อ่า
ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่นเหล้ามีแต่กลิ่นยาล้วนๆหมึกได้ตอบกันจริงๆเลย
อ่าตึงสำหรับสุภาพสตรี
ทุปาพระตรี
อ่า
ผมไม่อยากเข้าใจนี่ว่ามาเป็นแปลงกันปันปรือผมไม่อยากว่าเน้นนี่
อ่าเออ
ซึ่งตีก็ว่าตกเก้าวันคือว่าโรเรื่องหลังเปือนว่าปันปรือก็โรวันก่อนแล้ว
มันมันไม่ไม่เจ็บซื้อ
อ่าต้องกินยาลมนี้อ่าต้องกินยาลมนี้เลยจะโรเรื่องเปือนมาขึ้นไม่ธรรมดาเลย
เออ ก้นเรือกันนะ อย่างกับข้าวได้มั้งนี่ได้เบิร์ดพรีเซนต์กับข้าวที่ยังไงได้มั้งกี่ทิ้ง
อ่าฟีด มันฟีดเล่นคนตาบอดเลยบอตรงนี้ เรามันไม่ใช่รู้ตาบอดบอดผมได้ไรมันไป
จังหวะนี้ก็อนุญาต กินข้าวกันแป๊บก่อนซึ่งต่อเดียวใจเราไปเล่บรรยากาศบนโรงนั่งต่อเดียวกันว่ามีไล่ไหนนั่งคืนนี้ ว่ามาเล่นเอ่อแรงว่าเป็นการรำลึก ถึงคุณครู อาจารย์พรหมและตลอดถึงจังลาบและก็บารมีตาล้ำอย่างไล่ไหนนั่งต่อเดียวนะตัดปลาไปตรงนู้นแล้วกันจังหวะนี้ขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึง ตอนนี้เป็นคิวนั่งแซนด์วิชนะครับ ตอนนี้เราก็ไฮไลท์นั่งบรรยากาศลังโรงนั่งอีรถเรานั่งแท็กซี่ที่แล้วเจ้าของเพลงนะจ๊ะถึงเพลงได้เลยของพี่รักที่ว่าพี่พี่กันอยู่งั้น
ก็อย่างว่าใช่
โกโกโกว่านะ
โกโกว่าล่ะรุ่นนี้โอกาสเหรอ
อย่างว่า
โกโกว่า ตอนนี้เวลาตีหนึ่งยี่สิบแล้วนะครับต้องเดินทางแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับติดตามเลยกันจนจบนะครับเออเลยจบไม่จบก็ไม่รู้เลยแต่ว่าขอบคุณทุกคนทุกท่านได้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ เอ่อให้ผมนำกับวิธีวิจัยกันวองเวงตากลองอีไต ขอบคุณนักรักที่ดีทิ้นกับช่วยตื้อกลองตอนปิดคลิปมานะครับนะอันนั้นไปเลยอันไปเลยอันไปเลย
ช็อกโกแลตเลยมันเก็บมันกุ้ม
ฮ่า
กูด้วยความที่โบโอ้โอ้ตายา
ครับผมโอเคแล้วพบกันคลิปหน้าครับเราจะไปไหนทำอะไรกันเรา นะครับนะคอยติดตามเลยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ